สวัสดีครับ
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 พบกับดวลดุคู่เดือดนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมูสามตัว
ฮะ ครับผม
อืม
มีใครก็
รวมกันเกินร้อยเอ้ย เกินสามร้อยเนี่ย
เป็น มีหมูยอนฮะ
อืม
หืม
หมูเจมี่เออหมูหมึกบอลนะฮะ
ครับ อืม
อืม
อ่าวันนี้ก็
หมูหมึกหมูหมึก
วันนี้ไม่มีบอลนะ
ฮะ
ครับ
ไม่มีบอลเราก็เลยมาจะมาเล่นตลกให้ท่านฟังดู
นะ
อ่ะ
แต่ขำหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่คงไม่ขำมานะ
นะครับ คงไม่ขามมาดูจากทรง
คือขำมาหลายวันแล้ววันนี้เอาจริงจังบ้าง
เออ
อ่า
ใช่
เป็นวันสบายๆแบบ preview กันก่อน
ครับ
ครับ
เป็นการมองข้ามช็อตไปเลย
อ่า
อืม
นะครับ ก็ตอนนี้ได้สิบหกทีมสุดท้ายครบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ สองสายแบ่งมาคนร้องตกใจ
ว่า
อ่า
โอ้โหทำไมกลุ่มล่างมันโหดจัง
อืม
ก็
กลุ่มบนมันหมูเหลือเกิน
นะ
นั่นน่ะสิ
เนาะ
ฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความน่าจะเป็นเป็นไง
อ่ะ
นะครับ กลุ่มบนนี่ไม่เคยมีทีมไหนได้แชมป์เลย
ครับ
ยังไม่เคยเลยไล่ชื่อสิ
อ่าให้ใครไล่ล่ะ
อ่าเชิญเนี่ยครับปู
ผมมองเห็นที่ไหนแล้ว
ปู ปูมาก็พูดต่อไปดิเออ
ผมมองไม่เห็น
ปูมาแล้วโยนโอ้นี่มันเฉลิมโยน
เออ
เออ
ชัดๆเออ
กลุ่มบนนี่มี
ฮะ
สแลนสวิต
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
อ่า
โอ้พี่เล่นมุกอย่างนี้ผมก็ตาย
โอ้โห นี่
โปแลนด์
ฮะ
เอาเสียงฉิงตีเลยนะเมื่อกี้
เออ
โครเอเชีย
ครับผม
โอ้โห
โปรตุเกา
โปรตุเกสนะ
อืม
เวลส์
ฮะ
แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือ
ครับผม
อืม
ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่แล้วก็มีฮังการีกับเบลเยียม
ใช่
ฮังการีเบลเยียมด้วย
อ่
อืม
เออ
า
ไม่แน่นะ อาจจะมีแชมป์หน้าใหม่นะ
ครับผม
เป็นไปได้
เขามองกันว่าเบลเยียมเนี่ยมีสิทธิ์ไปไกลถึงชิง
เพราะไอ้ทีมหนึ่งที่เข้าชิงเนี่ย ต้องเป็นทีมที่ไม่เคยได้แชมป์มาก่อน
แน่ละสิฮะแล้ว
แน่นอน
แน่นอน
ฝั่งนี้ไม่มีใครเคยได้แชมป์เลย
ใช่
และไอ้ฝั่งนี้นี่แชมป์กี่สมัยรู้ไหม
นะ
เก้าสมัย
โอ้โหรวมกันเก้าสมัย
ครับผม
รวมกันเก้าสมัยครับ
ฮะ
อืม
อังกฤษนี่แปด
อังกฤษไม่เคยได้
ไม่เคยได้ อังกฤษนี่เป็นทีมที่เคยได้แชมป์โลกทีมเดียวที่ไม่เคยได้แชมป์ยูโร
ครับ
ฮะโอ้ยบุญแล้วนะได้แชมป์โลกหนึ่ง
อืม
น่าอาย
ครั้ง
โอ้โห ตั้งแต่อัดคลิปมาเนี่ย คลิปเนี่ยสาระเยอะสุดแล้ว
เหรอ อ่ะเดี๋ยวไล่โปรแกรมดูนะ
ฮะ
เออ เอ้ยยังไม่ได้บอกเลยมีทีมอะไรบ้าง
วัน
อ๋อไปดูไปดูกลุ่มล่างกันบ้างบางขวางบอลบางขวาง
บางขวางทีมหนึ่ง
อืม
อ่ะไล่หน่อยไล่หน่อยสายล่างนะคือว่าเป็นสายออฟเดตนะฮะ
อืม
ก็มีเจ้าภาพฝรั่งเศสนะ
อ่า
อืม
ไอร์แลนด์เนี่ยนี่แข็งสุดเลย
ไอร์แลนด์
ดวงนะ
เออ
จะตกอยู่แล้ว
นะครับ มีอังกฤษนะครับไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็มีเยอรมนีสโลวาเกียอิตาลีแล้วก็สเปน
อืม ครับ
แชมป์และรองแชมป์เก่า
ครับ อืม
ซัดกันตั้งแต่รอบ
อืม
สิบหก ทีมเลยนะครับ
ครับเจอกันในรอบ สิบหก ทีม ไอ้คู่อิตาลีสเปนนี่เตะกันวันจันทร์
ครับ
ครับ
วันจันทร์เวลาห้าทุ่ม
น่าจะบิ๊กแมตช์สุดแล้วนะผมว่า
อืม ใช่
ส่วนวันเสาร์เนี่ยเร็วๆนี้พรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
ก็มี สาม คู่เลยนะ
ฮะ
อืม
คู่แรก สองทุ่มเนี่ยเป็นสวิตโปแลนด์
ครับผม
แล้วก็ ห้าทุ่มเป็นเวลไอร์แลนด์เหนือ
อืม
อือฮึ
แล้วก็ตีสองเป็นโครเอเชียโปรตุเกส
ก็เรายังยังไม่ preview แล้วกัน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัดกัน
ยังยัง
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยว
เอาไว้ข้อมูลล่าสุดดีกว่า
ยังไม่ preview ดีกว่าเปิดโครเอเชียในโดนตัดสิ
เออ
เออ
นะแฟนบอลปวดเลย
ไม่แล้วไม่แล้วเขาปรับแค่เงินแล้วนี่
เอาปากแค่นั้น
ใช่ป่ะ
เราเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า คือเดี๋ยวผมจะให้คุณสองคนฟันธงเลยว่าแต่ละคู่แต่ละทีมที่มันจะเข้ามา
เออ ฮะ
อืม
เนี่ย คิดว่าใครกันบ้าง
อ่าจัดมาจัดมานะ
เออ อ่ะคู่แรกเลยสวิตโปแลนด์
อ่าผมผมจิ้มไปที่โปแลนด์แล้วกัน
โอ้โห คู่นี้ยากนะ โปแลนด์เหรอ
อ่า ผมยังเชื่อว่าเลวานดอฟสกี้จะกลับมานะแต่ยังไม่มีแววแต่ก็คิดว่าจะกลับมาวันนี้แหละนะ
โอ้โห ผมดู อืม
อืม
เออ
ยังยิงไม่ตรงกรอบเลยนะ
ใช่
กองหน้าคนเดียว
โอ้ลูก ลูกจ่อๆยิงไม่เข้าเลยนะ
คราวที่แล้วคราวที่แล้วเอา
เออ
เออ
คุณน็อตมาคุณน็อตบอกคุณน็อตบอกคมมากแต่ยัง
เอาให้ตรงกรอบก่อน
นะ
คมมาก
ไม่ยิงเลย
ตกลงมันคมหรือยังไงคมยังไง
เออเออ
เออ
เนี่ย
คมในฝักไงเออแต่ผมว่าองค์ประกอบโดยรวมอะโปแลนด์ดีกว่า
โอ้โห ผมว่าคู่นี้เผลอๆมีจุดโทษ
เออ อ่า
ใช่ใช่ใช่มีเปิดมีจุดโทษ
เออยากมาก
ฮะ
แล้วคู่นี้ไปเจอคู่โปรตุเกสกับโครเอเชีย
โอ้โปรตุเกสโครเอเชีย
อืมอันนี้เดายากกว่าเดิม
โปรตุเกสโครเอเชียทุกคนชี้ให้โครเอเชียหมดเลยนะ
ใช่สิ
ผมว่าเสร็จโครเอเชียเลย
แข็งมากนะฮะ
เออแต่โรนัลโดนะที่แล้วได้ยิงประมาณแปดร้อยกว่าครั้งนะ
ครับผม
อืม
เข้าไปสองประตูกัดยิงเยอะมากอ่ะ
เอาแต่ก็ยังได้มาสอง
คือ
เออได้สองลูก
ลูก
สองประตูที่เกิดจากการยิงตรงกรอบ ยี่สิบสี่ ครั้งนะของโรนัลโดในทัวร์นาเมนต์
อืม
อืม
นี้
โอ้โห
ครับเออ
แต่ก็ไม่รู้แกอารมณ์มาไงนะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาไม้นักข่าวขว้างหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ฉุนไงไปถามว่าจะยิงได้ไหมจะยิงได้ไหมเออ
ช่วงนี้ยิงไม่ได้ไง แต่ว่าปลดแอกไปแล้วไง
ครับ
อืม
มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยแล้วสถิติคู่นี้โครเอเชียเจอโปรตุเกสสามครั้ง
คุณใช้คำศัพท์สมเป็นคนจากบางขวางจึงใช้ว่าปลดแอก
ปลดแอกนี่สับสนตรงไหนครับ
ฮะฝ่าหมอหมอราธิบายจากบางขวาง
มันเป็นศัพท์วิชาการ
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น
อย่าทะเลาะกัน
เออ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เออ
อันเนี้ยนะฮะท่านผู้ชม
เออ
เอาไง
คือจะบอกว่าสถิติเนี่ยเจอกันสามครั้งโปรตุเกสชนะหมดเลย
เออ อ่าแล้วครั้งนี้ล่ะว่ายังไง
เคยเจอในยูโรด้วย
ใช่
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วโปรตุเกสสามศูนย์
แต่โปรตุเกสนี่เขี้ยวนะเห็นฟอร์มไม่ดีฟอร์มไม่ดีอย่างนี้นะหนทางเขายากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ไม่แน่นะ
อืม
ฮะ
แล้วมันเหมือนปล่อยเสือเข้าป่า
ใช่
ในสิบหกทีมเนี่ย
ครับ
มีอยู่ทีมเดียวไม่เคยชนะใคร
แล้วมันแพ้
คือโปรตุเกส
ไอ้โปรตุเกสเนี่ย
ใคร
ไม่ชนะแต่ไม่แพ้นะ
เข้ามาได้ไงครับ
เรียกว่าความชั่ว
เออ
ชนะศูนย์
ไม่มี ความดีก็ไม่ปรากฏนะ
เนี่ยแล้วโชค
ไอ้ไอ้บอลแบบนี้น่ากลัว
เออแล้วโชคดีมาอยู่สายบนด้วยไง
ใช่
ใช่ไง
ครับ
ที่ไม่ต้องไปเจอสายข้างล่าง
จริงๆเราต้องเจออังกฤษนะ
เออ
ใช่
ถ้าไอซ์แลนด์นัดสุดท้ายมันไม่ไปยิง
แล้วไอร์แลนด์ดัน
มันได้
ชนะ
ไปยิง
ไปยิงไง
ฮะ
ไม่รู้คิดอะไรก็ไม่รู้
โอ้ดวงทั้งนั้นนะฮะ
เพราะงั้นคุณบอลดูแล้ว
ไม่แน่นะผมว่าไม่แน่นะ
ใช่ใช่
โปรตุเกสมาเหรอ
ไม่แน่ผมว่าบอลสามหน้า
อืม
บอลสามหน้าอีกแล้ว
สามหน้าและไอ้โครเอเชียนี่กำลังคึกด้วยกำลังมั่นใจเลย
อ่า ใช่ โครเอเชียนี่ทีมสำรองยังแข็งเลยนะชุดสำรองเขาก็แข็ง
อืมทัวร์นาเมนต์นี้บอลรองทั้งนั้น
ใช่
สรุปว่าไอ้สองคู่เนี้ยอะไรก็เป็นไปได้
อ่า
อะไรเป็นไปได้หมด
ใช่
แต่ถ้าให้เลือกเลยสองคู่นี้ใครจะมารอบแปดทีม
เอาผมเลือกทีมชาติโรนัลโดแล้วกันนะคล้ายๆทีมชาติเบลอ่ะมีคนเดียวเล่นอยู่คนเดียว
แสดงว่าเลือกโปรตุเกสอ่า
โปรตุเกสอ่า
ถ้าบังคับอันเดียวโอ้โหถ้าวัดจากฟอร์มเนี่ยผมชอบโครเอเชีย
ใช่
ผมก็ชอบโครเอเชีย
ใช่แต่ผมวัดผมชอบทีเด็ดของโรนัลโดเหมือนโรนัลโดกำลังมาใช่
แต่ว่าบอลรอบน็อกเอาท์แล้วผมว่าฟอร์มมันวัดไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
รอบแรกกับรอบน็อกเอาท์มันคนละเรื่อง
ใช้ดวงอย่างเดียว
อ่าครับ
เนอะ
อ่ะแล้วอีกสายหนึ่งคู่ของเวลไอร์แลนด์เหนือ
โหนี่อันนี้สายปิ๊งที่สุดแล้ว
โอ้ ผมฟันไปที่เวลแล้วกัน
ไอร์แลนด์เหนือแน่นอน
เวลสิ
ชัด
อ๋อเหรอ
บ้าละ
นี่คุณ
ไอ้แลนเหนือดิ
เอ้ยนี่เป็น
ฮะ
ดาร์บี้แมตช์เหมือนกันนะ
โอ้จอห์นนี่อีแวนเจอแกเรตเบล
ดาร์บี้แมตช์ยูเค
ครับผมผม
กระชาก
จอห์
นิด
เห็น
นนี่แวนยืนแบ็คด้วยนะทัวร์นาเมนต์นี้
หน่อยแล้ว เออ
แบ็กซ้าย
แบ็คแบ็คซ้าย
เออ
เออฮะ
มีเบลมีแรมซี่เอาอะไรไปสู้
โอ้เซนเตอร์ก็หนักเหมือนกัน
นี่
เวลดูดีกว่าเยอะนะ
แกเรตแม็กออลลี่อะไรพวกนี้ฮะ
นี่เหมือนทีมจากพรีเมียร์เจอกับแชมเปี้ยนชิพอ่ะ
เออ
โอ้โหเปรียบซะเห็นภาพนะไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเตะส่วนใหญ่อยู่ดิวิชั่นล่างๆนะฮะ
โอ้ ใช่ไหม นี่ดูอัตราต่อรองล่าสุดนะครับ
ครับ ครับผม
ไอร์แลนด์เหนือเต็งโหล
ครับผม
เออ
แทงหนึ่งได้สองร้อยห้าสิบ
จะจะมี จะมีแบบเลสเตอร์ไหม
โอ้ย
ห้าพันต่อหนึ่งก็เข้า
ถ้าจะมีเลสเตอร์เนี่ยผมว่าเวลเนี่ยแหละน่าสนใจนะ
ฮะ อ่
เออเป็นไปได้
เออดู
า
เวลตอนนี้นี่อยู่เต็งอะไรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสิบอะ
แล้ว โหสูงเลยนะ
เต็งสิบนะฮะ
แทงหนึ่งได้สามสิบ
เออ ครับอู้ไม่ไม่เยอะเลยนะเนี่
โอ้
โอ้น่าเล่นนะ
ย
เอา
ไม่เอาดิ
<laughs> ไม่ดีไม่ดีการพนันไม่ดี
เราไม่สนับสนุนการ
เอา
นะครับ
พนัน
ไอ้ที่หยอดอยู่ทุกวันนี่เขาเรียกอะไร
เฮ้ยผมไม่เคยหยอดเลย
ไอ้ต้องบอกว่า
นี่สำนักข่าวไหนเนี่ย
ต้องบอกว่าเราไม่สนับสนุนการพนันแต่ว่าเราไม่อยากให้คุณเสียเปรียบใคร
ครับผม ใช่ก็เลยต้องบอกว่า
ใช่
อืม
ราคาอัตราต่อรองเป็นอย่างไรนะฮะ
อ่ะสรุปว่าคู่นี้น่าจะเป็นเวล
นะครับ
เป็นเวล
และอีกคู่หนึ่งฮังการีกับเบลเยียม
โอ้เบลเยียมเบลเยียมเลยใส่เลย
นะ
เฮ้ยฮังการีแชมป์
แต่แต่ผมชอบฮังการีนะ
แชมป์กลุ่ม F นี่ไม่ใช่มาเพราะโชค
แอบ
โอ้โห
ช่วยนะ
ชอบนะแต่ว่าช่วงช่วงหลังเนี่ย
โชคล้วนๆเลย
เฮ้ยเล่นดีนะ
มั่วยิงอย่างเดียวยิงมั่ว
อ้าวเอาเอาก็เอา
โปรตุเกสยังเสมอเลย
ไม่จริงๆฮังการีอ่ะผมชอบนะแต่ว่าตอนหลังในความจริงฟอร์มเบลเยียมตอนหลังมันมาแล้วไง
เออฟอร์มดี
มันกลับมาแล้วไง
ไม่มีหรอก
ผมดูเควินเด
เออ
ไม่มีไม่มี
อบรอยอาซาโอ้โห
เจอโหเท้าหนักๆอย่างนายยิงโกลันอะไรพวกนี้นะ
อืม
รู้จักบ่าวบาลัสจุดจักอะ
ใครครับ
ดีใจเจ็บคอเลย
เออ
บาลัสจุดจักอะ
วันนั้นนี้เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
เกือบเกือบตายดีใจแมตช์ล่าสุดเลือดทับหายใจไม่ออกโอ้โหไปวิ่งดีใจลูกที่สอง
เออ
แรงลูกลื่นด้วย
วิ่งทีลื่นอีก
เออ
ปัดโถจะตายว่าดีใจฮะ
แต่ผมว่าใสๆเลยนะเบลเยียมกับเวลผมมั่นใจ
ครับ อ่า
คู่เนี้ยผมว่าเบลฮังการี
นี่กลับไป rematch กันอีกนะเวล
ให้
เออ
เบลเยียม
ฮังการีเหรอครับ
ให้ฮังการีเลย
โอ้โหคุณนี่แหวกจริง
โอ้โห นี่ตัวนี้ให้ผิดประจำเลยรู้สึก
ให้มารู้สึกถูกอยู่
ๆอ่ะ
สองคู่ให้ประมาณ
โอ้โหคุณให้อังกฤษทุกนัดมันจะไปถูกได้ยังไง
เออ
นี่แล้วเราจะวิเคราะห์ยังไงต่อเนี่ยเราสวนกันมั่วเลย
ฮะ
ไม่ไม่เราคาดการณ์เฉยๆไง
อ่าคาด
อ๋อ
คาดการณ์ว่า
การณ์
เราวิเคราะห์แค่รอบแปดทีมก่อนแล้วกัน
อ่ะสรุปว่ารอบแปดทีมเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วที่เข้าเข้ามาเนี่ยคิดว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบรองเวลหรือฮังการีเอ้ยเวลหรือเบลเยียมจะถึงรอบรองไหมถ้าเข้ามาได้
อ่า
ผมว่าเวลเบลเยียมถ้าเข้าไปได้นี่ออกได้หมดนะเพราะเวลเป็นบอลอุดและโต้
ใช่ พวกเคยเจอกันมาแล้วเคย
คู่เจอกันสายเดียวกัน
ในรอบคัดเลือกมาแล้ว
เบลเยียมเจาะไม่เข้านะครับ
เออเออ
ใช่ครับ
เจาะเวลไม่เข้านะ
สูสีนะ
เออ
อืม
อืม
ส่วนไอ้คู่นึงเนี่ย
ส่วนในข้างบนเนี่ยโอ้โห
โปรตุเกสใสเลยนะ
โอ้โหเอาผ่านโครเอเชียให้ได้ก่อน
ถ้าถ้าหลุดเข้าไปนะ <laughs> ถ้าหลุดโครเอเชียไปนะ
เออ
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 นะ
นะครับ
อืมอ่ะดูอีกสายดีกว่าอีกสาย
อีกสายนี่โอ้โหยาก
โอ้โหคู่แรกคู่แรกก็
สายฝรั่งเศส
มากเลย
ฟันธงยากมากเลยคู่นี้
เจ้าภาพกับไอร์แลนด์
อืม
จริงๆก็อยากจะให้ไอร์แลนด์นะแต่มันหมูมันหาโอกาสชนะยาก
ไอร์แลนด์ไม่ไหวนะ
โอ้
มากเลย
เออ
ฝรั่งเศสตอนนี้เป็นเต็งหนึ่ง
ฮะ ใช่
นะครับเท่ากับเยอรมันเลย
โอ้โห
อืมเพราะเยอรมันเต็งสอง
รอบแปด ฮะ ก็เป็นฝรั่งเศสไปแล้วกันคู่นี้
ฝรั่งเศส
ครับ
อังกฤษไอซ์แลนด์
ใสๆผมว่าอังกฤษ
โอ้ยังยังยังว่าอังกฤษอยู่
กิลฟี่นะ
อืม
ฮะฟิวสั้นตระกูลสั้นมีลงท้ายด้วยสั้น
โอ้ซี่
ไอร์แลนด์จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไร
ยี่สิบสองคน ฮะ
นักเตะสกุล
นะครับ
นี่ไงมีสกุลสั้นไง
สั้นนะ
<laughs> มีคนเดียวที่ไม่สั้นเนี่ยเขาเป็นเส้น
เส้น
คุณยอนเส้นเออ
แล้วทำไมเขาถึงเส้นอยู่คนเดียว
นั่นไงยี่สิบสองคนเป็นสั้นกันหมดเลย
เออ ผมสงสัยแล้วต้องไปหาประวัติละ
เขาอาจจะไม่สั้นไง
เออนี่เสียชาติเกิดนะเนี่ย
อืม
เพื่อนๆอาจจะสั้นกันหมดแต่เขาไม่สั้น
มีอะไรผิดปกติด้วยเป็นไปได้เป็นไปได้
อ่า
เออก็ถ้าดูจากฟอร์มวันนี้ก็น่าจะเป็นฝรั่งเศสกับอังกฤษอะนะ
ไปเจอกันใช่ไหม
ใช่ครับรอบแปดครับผม
เออ
อืม
แล้วก็เยอรมันสโลวาเกียอิตาลีสเปนนี่
อ่า โอ้เยอรมันไปเลยดีกว่าสโลกับสโลวาเกียนะ
ใช่เยอรมันแน่นอนครับ
ครับผม
แต่อุ่นเครื่องเจอกันล่าสุดเยอรมันแพ้นะ
สโลวา
อ่า
ก่อนทัวร์นาเมนต์
ใช่ใช่เออเยอรมันแพ้
แต่ไม่เป็นไรอุ่นเครื่องไง
เนาะผมก็คิดเหมือนกัน
อืม
อ่ะคู่เอกอิตาลีสเปน
โอ้โห
ผมให้อิตาลี
ฮะ
ผมให้อิตาลี
ใช่ผมชอบอิตาลีนะ
ซื้อซื้อความเก๋าใช่ไหม
คือมันแบบสเปน ปีนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ ผมว่า
จังหวะ
แต่ว่า
ไม่ดี
จังหวะจบไม่ดีเลยนะเออ
เออ
แต่ว่าสเปนเนี่ยดูดีเกมรอบแรกนะสุดท้ายที่เจอโครเอเชียเนี่ย
คนถ่ายเมื่อยมือแล้ว
ครับ
ถ้าเปิดนะถ้าถ้าทีมที่เจอสเปนเปิดหน้าแรกเนี่ยสู้ได้นะ
ครับ
อ๋อ
เพียงแต่ใครที่เจอสเปนไม่ค่อยบุกแค่นั้นเอง
อืม
อิตาลีนี่ไงไม่บุกเลย
ไม่มันบุกไม่ได้
อืม
มันโดนเขาครองบอลอยู่
ไม่อย่างโครเอเชียนั้นนัดที่เจอสเปนเขาเล่นได้เลยนะแล้วมี
เออ นะฮะ
อืม
โอกาสหลายครั้ง
ใช่ไหม
อืม
อืม
ผมว่าสเปนนี่ล็อกอิเนสตาคนเดียวก็หมดแล้ว
เออ
ใช่
เนอะ
กองกองหน้าเขาไม่มีอะไรจริง
อิตาลีนี่นัดเจอไอร์แลนด์ไม่ต้องไปมองเพราะว่ายอม
ครับ
ไม่เอา
โอ้โหแล้วจะไปเจาะยังไงไอ
เออ
สเปนกองหน้าก็ไม่มีจะเจาะอิตาลียังไง
เออใช่ใช่ผมคิดเหมือนกัน
อืม
นะ
นะ
อิตาลีดูดีกว่านะ
และ
ก็เป็นเยอรมนีกับสเปน
อ่าเฮ้ยอิตาลีสิ
เอ้ยเยอรมนีอิตาลีอ่า
โอ้โหดูแล้วฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันอิตาลี
โอ้โหรอบรองนี่โคตรมัน
คือ ผมว่า
โอ้โห
ฝรั่งเศสจะมาตายตรงรอบรองเชื่อผมไหมถ้าเป็น
แพ้อังกฤษเนี่ยนะ
รอบรองสิรอบรองข้ามช็อตไปถ้าเป็นเจอ
อ๋อ รอบรองก็จะไปเจอผู้ชนะไม่อิตาลีก็เยอรมัน
อ่า เยอรมันเออ
ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ
ฮะ
สรุปว่ารอบสิบหกทีมเนี่ยเรามองกันอย่างนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวรอบต่อๆไปเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปหน้า
ครับผม
รวมถึงดวลดุคู่เดือดแต่ละคู่ด้วยในแต่ละวัน
ครับ
ก็ได้ว่ากันอีกทีนะครับวันนี้
ครับผม
เราสามคนก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ